มาแล้วครับพี่น้อง เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับซีรีส์เจ็ดของเรานะครับ ตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าจะเอาเข้าจอดตรงไหนแล้วครับ สำหรับงานต่อ กระบะเทรลเลอร์ หางโลเบตนะครับ คันนี้ ซื้อมาจากกำแพงเพชรนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา แต่ว่าไม่มีชุดรีทาร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ คัสซีสวยมากเลย อู่ร้อยการช่าง จัดให้เขาครับพี่น้อง คันนี้นะครับเป็นถุงลม ก็ จะเปลี่ยนเป็น แท่นแหนบ แล้วก็ขยับช่วงนะครับ ใส่แหนบ ใส่เพาโบกี้นะครับคันนี้ แปลงนะครับ มาสดสดร้อนร้อนเลยครับตอนนี้ มาตอนเที่ยงพอดี เอาของมาจอด มาลองขอ บวกกับขอลองนะครับ ให้ ทีมงานสร้างรอยของเรา จัดให้เน่ถอเพิ่นว่า นะครับ มากหลายกะขอบคุณนะครับเด้อที่ พี่น้อง เอฟ ซี ให้ความไว้วางใจนะครับให้ทีมงานอู่ร้อยเฮา จัดการให้นะครับ ตอนนี้ทีมงานสร้างเฮาก็พักเที่ยงครับตอนนี้ รถสวยๆจากแดนปลาดิบ อ่าเดี๋ยวผมพาไปข้างในครับ โอ้ สะอาดสะอาด มีจอด้วย แปดแสน แปดแสนโล ครับ อย่างแจ่มครับท่านนี้ ทีมงานห้องจัดการให้ มาใส่
มามาในสิครับ
รถสวยจากเมืองน้ำดำ รถลูกค้าครับ อันนั้นยูหันเดอร์เกาลัด เกาลัด ทาง บอกแล้ว
มาบอกพี่น้องมันกินเกาลัดได้
มาเด้อครับผมพี่น้อง เอฟ ซี เป็น
มาฝาก
ซื้อมาฝากนะครับ เกาลัดสองถุงนะครับ
เกาเหลาเกาเหลา
โอ้ยางเที่ยงนี่นี่ เอาลัดหนึ่งหกแปดนะครับงวดนี้
รถไอ้สู้กันดมมาได้นี่
เออ
บอกกันว่าเป็น
ทาง
ฮะ
ทีมสร้างไฟทะเบียนรถนะครับ เพิ่นมาจาก อูใหญ่เพิ่นมาวัด วัดช่วงรถนะครับ เพื่อจะทำทะเบียนรถนะครับ นี่ทางนี้ครับนี่ครับ ช่างเลียดเชื่อมซิ่งนะครับนี่ เมื่อคืนเจ็บตาแห้งกันมา สงสัยขวดใหญ่ไม่พอ นี่ครับกำลัง ขึ้นหางนะครับนี่ห้องจะเป็นของขั้นไหนนี่ปะ คันนี้บ่ อ๋อ คิวต่อไปเป็นคันนี้ครับ หางโดเบียด แข็งแข็ง จวดจวด บรรยากาศ ช่วงพักเที่ยงครับ กินเขาวเขาตะแล้ว โอ้กันในบักมีบ้านเฮานี่ละ
มีบ้านเฮามันสีด้วยอันมันสีขาว
เจ้
อันนี้มันมีกิน
โอ้มีกินเนาะเอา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 จัดไป ขอบคุณเด้อครับที่ซื้อมาฝากครับ เป็นตาแม่ให้แม่เยี่ยมกันอีกอยู่นี่ <laughs>
ที่แรกให้ที่ให้อันนึงให้ซอฟเลย
ฝากครับฝากพี่น้องฝากติดตาม ฝากติดตามครับแต่ว่า จักสิหาป้องเขาใส่ตอนนี้ นะครับ
ลงหนาเว้ยลงเป็นเนาะ ว่าขวาก็ถึงล้อมครับปากกามาโยกแล้วก็ลง
จะให้โยกก็เลย
ว่าเป็นคนอะไรนะ
เสียบัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเขาก็ได้ไปฟัง
สวยๆครับ เดี๋ยว ทีมงานช่างร้อยของเรานะครับ จะ จัดส่งให้รอรอ รอรอกลับเมืองน้ำดำไปเลยครับผม มาประจำการอีกหนึ่งคันครับ สำหรับ เอส เจ็ดร้อย ที่อู่ร้อยการช่าง ก็ ฝากติดตามไปเด้อครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ ผมก็สิได้ไปเริ่มงานก่อน มีหยังผมก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ เรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ